บนโซเชียลมีการแชร์เกี่ยวกับวิธีบำรุงสมองเอาไว้มากมาย ทั้งนอนห้อยหัว แลบลิ้น ช่วยป้องกันสมองเสื่อม และการดื่มกาแฟ ดื่มโกโก้ จะทำให้สมองดีขึ้นได้ เรื่องไหนจริง เรื่องไหนเท็จ พบคำตอบในชัวร์ก่อนแชร์ checklist ร้อยเรียงเรื่องฮิตติดอันดับจากชัวร์ก่อนแชร์ อันดับที่ 5 10 วิธีดูแลสมองให้เฉียบคมจริงหรือ
ในหัวข้อที่แชร์กันเนี่ยครับมีทั้งจริง มีทั้งที่ไม่จริง การออกกำลังกายเป็นประจำช่วยลดสมองเสื่อมในอนาคต
ใช้อาหารเสริมบำรุงสมอง
องค์การอนามัยโลกพบว่าการทานอาหารเสริมเนี่ยไม่ได้ช่วยทำให้สมองดีขึ้น หรือว่าเฉียบคม ไม่ว่าจะเป็นใบแปะก๊วย น้ำมันตับปลากลุ่มวิตามินต่างๆ ไม่ได้มีประโยชน์ในการป้องกันสมองเสื่อม
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงบางส่วนยังไม่ควรแชร์ต่อครับ การออกกำลังกายเป็นประจำนอนหลับให้เพียงพอช่วยบำรุงสมองก็จริง แต่ที่แชร์กันว่าใบแปะก๊วย น้ำมันตับปลา กินแล้วสมองจะดีขึ้นนั้นยังไม่มีหลักฐานรองรับยังไม่ควรแชร์ต่อครับ อันดับที่ 4 นอนห้อยหัวช่วยสมองดีห่างไกลอัมพาตจริงหรือ
อันนี้ไม่จริงครับ จริงๆท่านี้เราไม่ได้แนะนำในทุกกลุ่มอายุอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะคนที่มีโรคไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันในเลือดสูง เพราะคนไข้กลุ่มนี้ผนังหลอดเลือดจะไม่ค่อยดี อยู่ในท่าศีรษะต่ำเนี่ยมันจะทำให้แหงนมากเกินไป ซึ่งมันจะทำให้เกิดการบาดเจ็บของหลอดเลือดได้
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อครับ การนอนห้อยหัวไม่ได้ช่วยให้สมองดีขึ้น ไม่ได้ช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง หรือโรคอัมพาตที่สำคัญทำแล้วอาจเกิดอาการบาดเจ็บของหลอดเลือดที่คอ ไม่ควรแชร์ต่อและไม่ควรทำตามครับ อันดับที่ 3 แลบลิ้นช่วยป้องกันสมองเสื่อมจริงหรือ
เฉพาะเรื่องการแลบลิ้นอย่างเดียวแล้วทำจำนวน 10 ครั้ง 20 ครั้งต่อวัน แล้วสามารถป้องกันโรคต่างๆ ได้หลาย ๆ โรคเนี่ยน่าจะเป็นข้อมูลที่ได้มาจากคนเพียงคนเดียวหรือไม่กี่คน ก็ไม่เป็นอันตรายในการปฏิบัติตามนะครับ สามารถทำได้แลบลิ้นหรือการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวทุกชนิดมีประโยชน์ทั้งสิ้นนะครับ โดยเฉพาะการเคลื่อนไหวในสิ่งที่ไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำอยู่ซ้ำๆซากๆนั้นการทำสิ่งแปลกใหม่ในทุกอย่างมีประโยชน์ที่จะช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้ ก็ทำได้ไม่จำกัดเลย ยิ่งทำมากก็ยิ่งดี แต่อย่าให้เสียคุณภาพชีวิตอย่าให้เสียบุคลิกภาพ แต่อย่าให้เขาดูว่าเป็นท่าทางแบบบ้าๆบอๆนะ
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงบางส่วนแชร์ต่อได้แต่ต้องอธิบายเพิ่มนะครับว่าการเคลื่อนไหวร่างกายทุกๆอวัยวะรวมถึงการรับรสการดมกลิ่นล้วนมีส่วนช่วยชะลออาการสมองเสื่อมได้ไม่ได้จำกัดเฉพาะการแลบลิ้นอย่างเดียวครับ อันดับที่ 2 ใบมะกรูดมหัศจรรย์บำรุงสมองจริงหรือ
คือฟังดูแล้วก็ตกใจนะ มันจะมีพืชมหัศจรรย์ที่มันครอบคลุมได้ขนาดนั้นแบบไม่ต้องไปกินพืชอื่นแล้วเนี่ย ถ้าถามว่าจริงทั้งหมดไหมคงไม่จริงอะนะคะ
เขาแชร์ว่าใบมะกรูดบำรุงสมองกินแล้วเรียนเก่ง
โดยปกติ <laughs> ถ้าบำรุงสมอง หรือว่าเรื่องสื่อสัญญาณประสาทก็อาจจะเป็นพวกแคลเซียมที่ใบมะกรูดอาจารย์ดูแล้วมันก็ไม่ได้เป็นแหล่งของแคลเซียมนะเพราะนั้นอาจจะเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนมากกว่า
เขาบอกว่ากินข้าวขาหมูโรยใบมะกรูดได้ครบ5หมู่เลย
ถ้ามันมีประโยชน์ขนาดนั้นเราก็อยากจะแนะนำผู้บริโภคเหมือนกันใบมะกรูดก็อาจจะมีสารต้านอนุมูลอิสระนิดหน่อย แต่จะไปหวังผลต่อสุขภาพเนี่ยมันติดตรงร่างกายไม่สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้อันนี้คือข้อจำกัดก็จริงๆแล้วก็ไม่ควรแชร์ต่อเพราะเดี๋ยวคนก็จะเข้าใจผิด
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อนะครับใบมะกรูดมีวิตามินมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่บ้างอย่างไรก็ตามไม่ได้ช่วยบำรุงสมองอย่างที่แชร์กันนะครับเป็นการอ้างสรรพคุณเกินจริงครับ และอันดับที่ 1 ดื่มโกโก้ช่วยบำรุงสมองจริงหรือ
คือในโกโก้มีสารอาหารที่มีประโยชน์ มีโพลีฟีนอลซึ่งเรารู้ว่าเขาเป็น antioxidant ช่วยต่อต้านมะเร็ง ช่วยลดออกซิเดชันที่เกิดจากความเครียดในชีวิตประจำวัน
โกโก้นั้นมีส่วนประกอบของ Active Ingredient 700 กว่าชนิด ฟลาโวนอยด์ทำให้เซลล์สมองทำงานดีขึ้น หลั่งสารเคมีที่มีประโยชน์ เอนโดรฟิน โดปามีน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุข แต่เซโรโทนินทำให้เราไม่ซึมเศร้า การทำงานของเซลล์สมองมันต้องอาศัยสารพวกนี้ ถ้าไม่มีสารพวกนี้นะสมองมันก็เฉื่อย
เครื่องดื่มโกโก้ผงช็อกโกแลตแท่งอ่านฉลากข้างหลังดูเนี่ยจะเห็นว่าส่วนประกอบหลักของเขาคือน้ำตาลครีมนม คือถ้าเป็นทางที่ดีถ้าเราอยากจะได้ประโยชน์จากโกโก้โดยตรงอ่ะควรจะเป็นการนำโกโก้มาชงกินน้ำเปล่า
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงแชร์ต่อได้มีหลักฐานที่ชี้ว่าการดื่มโกโก้ช่วยบำรุงสมองนะครับอย่างไรก็ตามต้องดื่มให้ถูกวิธีดื่มในปริมาณที่พอเหมาะระมัดระวังเรื่องการเติมน้ำตาลเพราะอาจทำให้ได้รับโทษมากกว่าได้คุณประโยชน์ครับ การดูแลสมองทำได้ง่ายอย่างไรก็ตามไม่ควรทำตามวิธีผิดๆเพราะอาจเกิดอันตรายตามมาซึ่งข้อมูลที่แชร์กันในลักษณะนี้ยังมีอีกมากมายนะครับการจะเชื่อหรือแชร์ต่อควรจะต้องตรวจสอบให้แน่ใจและระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งครับ คุณผู้ชมสามารถรับชมเนื้อหาโดยละเอียดของทั้ง 5 เรื่องฮิตและคลิปตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกกว่า 2,000 เรื่องได้ที่ช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จเพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วค้นหา @sure and share
ชัวร์ก่อนแชร์มีสติทุกครั้งและวิเคราะห์ทุกครั้งในการแชร์
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม